แล้วก็ สวัสดี พี่ๆสมาชิกทุกคนนะครับ ที่ว่า ติดตามผลงานหน้าไม้ยิงปลาหรือ งานพันท้ายนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ไม้ขี้เหล็กนะครับ นี่เสร็จละ รูปทรงนะครับ อันนี้ลูกค้าให้เดินล่องงานแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเขา ไปทำร่องงานเอง เราก็เดินล่องไปแค่นี้ แล้วก็เจาะร่องไก่ไป นะครับ เดี๋ยวดูอีกฝั่ง ลายสวยนะครับ ไม้ขี้เหล็ก ก็ประมาณนี้นะครับ เจาะร่องไกลอะไรไปให้ รูปเต็มๆก็ประมาณนี้ ช่องทางการติดต่อก็เหมือนเดิมนะครับ ช่างพลหน้าไม้ปืนยิงปลานะครับ Facebook นะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ 093-697-7554 นะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ อันนี้งานดิบนะครับ ยังไม่ได้ลงแลกเกอร์